สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จเร็ว Baseus Gallium Nitride นะครับ ซึ่งสามารถชาร์จได้เร็ว 20 วัตต์ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่น่าพกนะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัด สามารถเสียบไฟบ้านได้เลย แล้วก็สามารถจ่ายไฟผ่าน USB-C นะครับ 5 โวลต์ 3 แอมป์ 9 โวลต์นะครับ ขนาดเล็กมาก แล้วก็ดูสวยด้วยนะครับ ผมตั้งใจจะซื้อมาพกพาสำหรับติดกระเป๋าคอมพิวเตอร์นะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัด เนี่ยครับ ดูขนาดเล็กมากนะครับ 20 วัตต์ เป็นแบบใสนะครับ เป็นรุ่นที่เห็นวงจรด้านใน ตัวนี้จะแพงกว่ารุ่นปกตินิดนึง ถ้าเป็นทึบเนี่ยจะถูกกว่านะครับ ในกล่องจะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับสำหรับคู่มือก็เป็นข้อมูลเบื้องต้น แล้วก็มีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ ขนาดเท่ากับแต่ละด้านพอดีนะครับ เข้าใจว่าน่าจะให้ติดที่ตัวอะแดปเตอร์นั่นแหละครับ ลองเทียบขนาดนะครับ ขนาด เท่ากับอะแดปเตอร์ของ iPhone เลยที่เป็นตัวเล็กนะครับ ขนาดเท่ากันพอดี เกือบเกือบเท่ากันเนี่ยครับ พอดี เหลื่อมกันอยู่นิดหน่อยเนี่ยครับ นิดหน่อยนะ แต่จริงๆแล้วถือว่าเท่ากัน ดูด้านล่างนี่นะครับ ตรงนี้ ค่อนข้างเล็กน่าพก 20 วัตต์ถือว่าเร็วมากนะครับ ทดสอบกับ Android นะครับ Android แบตเตอรี่อยู่ที่ 68% นะครับ โอเค สามารถชาร์จเร็ว Android ได้นะครับ ลองมาดูไฟที่จ่าย 9 โวลต์ 1.46 แอมป์ โอ้โห แรงนะครับ ถือว่า จ่าย Quick Charge 3.0 ได้ค่อนข้างแรงนะครับ ลองชาร์จ iPad นะครับ iPad อยู่ที่ 47% นะครับ iPad ชาร์จแล้วนะครับ ลองมาดูความเร็วในการชาร์จ iPad 5.28 โวลต์ 2.38 แอมป์ ถือว่าเร็วครับ 2 แอมป์กว่านะครับ ประมาณ 11-12 วัตต์นี่เอง ก็เยอะครับ โอเค ถือว่าแรงดี ลองชาร์จ iPhone นะครับ ความเร็วในการชาร์จมือถือ iPhone 13 Pro Max นะครับ ประมาณ 1.9 โอ้ 2.2 แอมป์นะ ขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้นะครับ เฉียด 2 แอมป์ก็ถือว่าเร็วครับ สามารถใช้งานได้ดี ก็เป็นอะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าสวยดีนะครับ วัสดุกึ่งใส ให้ความรู้สึกว่าเรามองเห็นวงจรด้านใน พร้อมทั้งขนาดเล็กพกพาง่าย พกพาน้ำหนักเบานะครับ ดีกว่าหัวชาร์จ Ugreen ตัวใหญ่ๆ 100 วัตต์นะครับสำหรับคนที่ใช้แค่ iPhone หรือ iPad ก็แนะนำตัวนี้ก็พอ แต่ก็จำกัดนิดหน่อยก็คือใช้ได้ทีละอุปกรณ์เท่านั้นเอง ก็สลับกันชาร์จเอา แต่ข้อดีก็คือขนาดเล็กชาร์จไฟได้แรงนะครับ ตามผลการทดสอบก็เอามาฝากเพียงเท่านี้สั้นๆนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการผมมีลิงก์ของร้านที่ผมซื้อมา มีโปรโมชั่นอยู่บ่อยๆ แนะนำร้านที่เป็น Baseus Official นะครับ จะมีอยู่ 2-3 ร้าน ก็ลดราคาอยู่บ่อยๆ ราคาไม่แพงนะครับ เป็นตัวที่นิยมพอสมควรยอดสั่งซื้อเยอะ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปเข้าไปดูได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาสินค้าดีๆ ที่ซื้อมาใช้เองมาแนะนำนะครับ ถ้าเกิดท่านใดอยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบมาทดสอบแล้วก็ตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ